สวัสดียามเช้า วันที่ 2 กันยายน 2564 นะครับ พบกับเกษตรศิลปินวันนี้ ผมจะพาทุกท่านมาเพาะเมล็ดอินทผลัมนะครับ เป็นพันธุ์กินสดนะครับผมกินผลสด พันธุ์บาฮีนะครับ บาฮี นี่ครับ ลักษณะผลนะครับ กล่องนี้ผมซื้อมา 120 บาทนะครับ เป็นผลร่วงครับ รสชาติจะมีรสชาติ ฝาด ปนกับหวานนะครับ หวานปนฝาดนั่นเองครับ เป็นผลไม้ จากอิสราเอลนะครับ อยู่ในทะเลทรายนะครับผม ตอนนี้ปลูกกันเมืองไทย กันเยอะขึ้นนะครับ เนื้อจะเป็นสีเหลืองครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งพันธุ์กินผลสดและผลแห้งนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์กินผลสดบาฮี ส่วนเมล็ดนี่ครับ ที่ผม กินแล้วผมแช่น้ำไว้ครับ เนี่ยเมล็ดมีลักษณะแบบนี้นะครับผม ครับ น่าจะเห็นนะครับ เป็นเว้าลงไปด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้จะ นูนนะครับ ลักษณะเรียวๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์การเพาะก็นี่ครับ กล่องพลาสติก ปูข้างในด้วยกระดาษทิชชู่ชุบน้ำเลยนะครับผม ให้เปียกเลยครับ ก็ขั้นตอนการเพาะง่ายๆนะครับ เป็นการเพาะเบื้องต้นนะครับผม เพื่อให้รากงอกและก็จะนำลงอนุบาลที่ถุง เพาะต่อไปนะครับ ก็จะเลี้ยงเมล็ด ลงไปเลยนะครับ เลี้ยงเมล็ดลงไปเลยครับ อินทผลัมนี่จะมี ต้นที่เป็นทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ เพาะจากเมล็ดนี่ก็ ต้อง เพาะให้ได้ปริมาณเยอะๆนะครับผม เผื่อไปปลูกนี่จะ ไปแยกพันธุ์กันอีกทีนะครับ ซึ่งมีความสำคัญทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ต้นตัวผู้นั้นไว้เก็บเกสรไปผสมพันธุ์กับตัวเมียนะครับ ซึ่งผลไม้ทุกตัว ก็ต้องมีการ ผสมพันธุ์นะครับผมผสมพันธุ์ แต่บางต้นนั้นจะ เป็นทั้งเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ ครับจะได้ ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ เลี้ยงไว้ในกล่องพลาสติกที่ มีการ ชุบน้ำให้เปียกแล้วครับก็ ไม่ต้องให้ถูกอากาศนะครับผม ปิดด้วยฝาเลยนะครับ วางไว้ในที่ร่มนะครับผมในอุณหภูมิ ปกตินะครับ วางไว้ในที่ร่มในห้องเราเนี่ยครับ ปิดฝาให้สนิทเลยครับนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมการเพาะเมล็ดอินทผลัม พันธุ์กินสด พันธุ์บาฮีนะครับผมผลไม้ จากอิสราเอลครับจากทะเลทรายสู่เมืองไทยของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ เกษตรศิลปินขอ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ